ถ้าฉันเลือกได้ ระหว่างให้พ่อของฉันตายจากไปแล้วอย่างที่เห็น กลับให้คุณพ่อยังมีชีวิตอยู่ แต่ทำบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ถูกใจเรา หรือทำบางเรื่องที่มันผิดมหันต์ แต่ถ้าเกิดว่าฉันเลือกได้นะ ฉันก็อยากให้คุณพ่ออยู่ ระหว่างธนากับคุณ คุณสองคนเสียใจเรื่องพ่อเหมือนเหมือนกัน แต่คุณยังโชคดีกว่าธนามาก ที่คุณพ่อคุณยังอยู่ ถ้าเกิดว่าคุณแยกแยะความดีความชั่วได้ ความเป็นพ่อลูกของคุณกับคุณสรศักดิ์ มันก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลย ทำไมคุณไม่คิดแบบนั้น
ดูเหมือนว่าคุณจะไม่โกรธไม่เกลียดพ่อผมตามนายธนานะ
ถ้าบอกว่าไม่รู้สึกอะไรก็แปลว่าฉันโกหก แต่ถามว่าเกลียดไหม ก็ไม่ใช่
เป็นคนเข้าใจโลกดี น้อยคนที่จะคิดแบบนี้กับคนที่ทำร้ายตัวเรา
ฉันก็บอกแล้วไง ว่าฉันไม่ได้โลกสวยขนาดไม่รู้สึกอะไร เรียกว่าฉันรู้จักวิธีการตอบแทนการกระทำร้ายที่ได้รับผลมากกว่า
ดูเท่จังเลย น่าอิจฉานายธนานะ ที่มีคนแบบคุณรัก
ใช่ ฉันรักธนา แต่ว่า
พอแล้วไม่ต้องพูดอะไรละ คุณรักนายธนา ผมได้ยินเต็มสองรูหูของผมแล้ว และนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกเลยที่คุณพูด ผมขออวยพรให้คุณได้ทำงานสำเร็จไวๆและกลับไปอยู่คนที่คุณรัก
คุณเมาแล้วขวางฉันใช้ได้เลยนะ
เฝ้าตามหาว่ารักของฉันอยู่ที่ไหน
ถ้าคนที่ฉันรักคือความโชคดี
มันเหงาและไม่มีใคร
ก็คือคุณนั่นแหละคุณศิวา
นาน
คุณคือคนที่ฉันรัก
เหนื่อยเหลือเกิน ฉันไม่รู้ว่าฉันจะใช้ชีวิตที่เหลือยังไง
คุณมองผมทำไม
เออ เปล่าฉัน ไม่ได้มองคุณ ฉันฉันไม่ได้เป็นอะไร
นั่นมันแก้มผม
BUGABOO อินเตอร์